นี้เสียงจะออกทุ้มๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเจ็บคอมากเลย วันนี้ไปตากแดดไม่ได้ตากแดดซึ่ง โปรเขาก็ให้อยู่ในร่มอะนะ <laughs> แต่ลมร้อนนะคะถึงเราจะอยู่ใต้ต้นไม้ถึงจะมีลมนะแต่มันเป็นลมแดดอะค่ะ ก็เลยดูเหมือนว่า เหมือนตัวเองจะไม่สบายยังไงก็ไม่รู้ แต่นุ่มนิ่มเชื่อว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจค่ะ ถ้าใจเราเข้มแข็งอะ โรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็ แข่งเราไม่ได้หรอก แต่ถ้าใจรู้สึก เหนื่อยจังเลย <laughs> แน่นอนต่อให้ ร่างกายแข็งแรงยังไงอะ นิดๆหน่อยๆมันก็จะป่วยได้ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ มาดูในเรื่องของพยากรณ์อากาศกันบ้างดีกว่าวันนี้จนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะคือพยากรณ์อากาศเขาบอกลักษณะทั่วไปของอากาศไว้นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้บริเวณดังกล่าว มีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่แต่บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไปก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะนี้นะคะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยกำลังอ่อนลงนะคะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนน้อยค่ะส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะยังคงมีคลื่นสูง 1-2 เมตรก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใครที่จะไปเที่ยวนะคะก็ดูพยากรณ์อากาศนิดนึงฟังสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่4กุมภาพันธ์นะคะบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนแล้วก็จะแผ่ปกคลุมมายังภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเกิดขึ้นแล้วก็อุณหภูมิก็จะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังแรงขึ้นก็จะทำให้ภาคใต้ ช่วงวันที่1ถึงวันที่4นะคะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างก็จะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรเพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินเรือเล็กเนี่ยแหละการเดินเรือเล็กก็ต้อง เขาบอกว่าให้งดออกจากฝั่งเนาะช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่4นะคะ ส่วน แต่ละภูมิภาคนะคะวันนี้จนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือนะคะจะมีเมฆเป็นบางส่วนมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ตอนบนของภาคเหนืออากาศเขาจะหนาวค่ะแล้วก็ตอนล่างอากาศจะเย็นๆนะคะแล้วก็สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยทีเดียวเพราะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ต่ำสุดอยู่ที่4องศาเซลเซียสเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครอยากจะไปรับลมหนาวนะคะภาคเหนือตอนนี้ค่ะหนาวดีค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะช่วงนี้นะคะคุณได้หนาวแน่แต่หลายคนบอกว่าโอ้อยู่ขอนแก่นเมื่อ 3-4 วันก่อนนู้นก็หนาวแล้วใช่ไหม แต่เชื่อไม่หนาวขนาดนั้นนุ่มนิ่มไม่ป่วยไม่ไข้แต่วันนี้แค่แบบ ไปฝึกแบบจับกิ๊บกอล์ฟนิดนึง ลมร้อนมาดำเมี่ยมเลยเนี่ย <laughs> หน้าก็ดำแขนก็ดำไปหมดแล้วนะคะแต่ก็ไม่บ่นค่ะ <laughs> เดี๋ยวกอล์ฟเดี๋ยวโปรว่า แล้วก็ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นนะ แล้วก็มีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 17-35 องศาเซลเซียสสำหรับบริเวณยอดภูอากาศจะหนาวนะคะเพราะว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ส่วนทางภาคกลางค่ะอากาศจะเย็นนะคะวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้อากาศจะเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเหมือนกับภาคอีสานไม่มีผิดเลยแล้วก็อุณหภูมิจะสูงกว่าภาคอีสานด้วยซ้ำเพราะว่าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 21-35 องศาเซลเซียสนะคะสำหรับภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออกค่ะภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ 23-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีเมฆมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่อุณหภูมิอยู่ที่ 23-33 องศาเซลเซียสแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาทะเลมีคลื่นสูง1เมตรแต่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ลงไปสุราษฎร์ธานีลงไปจะมีคลื่นสูงถึง2เมตรนะคะวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีเมฆบางส่วนมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ส่วนใหญ่ฝนจะตกที่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะคะทะเลมีคลื่นสูงถึง2เมตรกรุงเทพมหานครมีเมฆเป็นบางส่วนมีหมอกในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิจะอยู่ที่ 25-35 องศาเซลเซียสค่ะ เอาล่ะสำหรับใครที่กำลังอยากโทรเข้ามา043-227-399 พร้อมและสำหรับสายหน้าใหม่นะคะ หมดยังของพยากรณ์อากาศสโคปลงที่จังหวัดขอนแก่นสักนิดนึงก็แล้วกัน ที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะจนถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะคะ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่22องศาแล้วก็สูงสุดอยู่ที่33องศาไม่น่าร้อนมากเลยวันนี้ แล้วก็ พรุ่งนี้ เหมือนกันเลยนะคะ พรุ่งนี้เมื่อลืนนี้นะคะแล้วก็อากาศจะกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งคือประมาณกลางสัปดาห์หน้าจนถึงปลายสัปดาห์ค่ะอากาศจะเย็นๆไม่ถึงกับหนาวเสียดายเนาะอุตส่าห์แบบรื้อเสื้อกันหนาวออกมาเป็นกรุดเลยอะ <laughs> นึกว่ามันจะหนาวต่อก็ จากที่ ประเทศไทยของเราจังหวัดขอนแก่นของเราไม่ค่อยได้หนาวนะแต่ละปีแต่ละปีก็จะเก็บเสื้อกันหนาวไว้อย่างดีเก็บเสื้อโค้ทนู่นนั่นนี่เก็บไว้หวังว่าจะได้ใช้ก็เก็บไว้เป็นอย่างดีพอหนาวมาวันแรกเอ้ยมันคงหนาวแค่วันเดียวมั้งอะไรเงี้ยแต่พอดูพยากรณ์เฮ้ยมันเริ่มหนาวแฮะ ก็ไปรื้อออกมารื้อออกมารื้อไปรื้อมาทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะไม่เป็นไรเอาไว้ใส่เกิดมันหนาวหลายวันปรากฏว่าหนาวเต็มเต็มก็3วันใช่ไหม 3-4 วันประมาณนั้น แล้วก็ หน้าที่การเก็บอีกละ <laughs> เหนื่อยในการเก็บมะ นะแต่ไม่เป็นไรค่ะเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าบ้านไหนมีเยอะขี้เกียจเก็บก็เอามาบริจาคได้นะคะ ชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นุ่มนิ่มอ่านข่าว คือโดยส่วนตัวเป็นผู้ประกาศข่าวเคเบิลช่องหนึ่งในขอนแก่นเคเบิลอ่ะบอกเลยก็ได้ที่ KKC ขอนแก่นเคเบิลทีวีนะคะ ก็จะมีข่าวมาให้เราอ่านเนาะเมื่อวานนี้ ก็ว่าตำรวจไปนิดนึง คือ มันไม่สมเหตุสมผลในการจับบ่อนการพนัน โดยการ เจ้าของบ่อนคือ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ภาค 4เนาะแล้วของกลางได้แค่ 1,200 ผู้ต้องหา12คนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าไปแต่วันนี้ นึกได้ว่ามีข่าวข่าวนึงที่ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจมากๆเลยตอนที่หนาวๆอ่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะคะเขาออกตระเวนแจกเสื้อกันหนาวอ่ะแจกผ้าห่มแจกเสื้อกันหนาวอ่ะกับคนที่อยู่ตามสาธารณะนะคะ ซึ่งน่าปลื้มมากนะคะเพราะว่า ไม่เคยมีอ่ะ ในจังหวัดขอนแก่น ที่จะ เวลาหนาวแล้วไปหาแจกผ้าห่ม กับคนเร่ร่อนคน คือปกติมีแต่ระดมกัน มาบริจาคเสื้อกันหนาวกันแล้วก็ไปสักหมู่บ้านบ้านนึงไปสักอำเภออำเภอนึงไปสักโรงเรียนโรงเรียนนึง ไปก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปไหมแต่คิดว่าก็ไปจริงอะนะงั้นก็คงไม่กล้าทำโครงการแบบนี้แต่มันไม่เห็นจะๆมันไม่ได้ใจอะ แต่ ครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเขาทำให้ประชาชนเห็นจริงๆซึ่ง ถามว่าสร้างภาพเหรออันแล้วแต่นะว่าใครจะคิดว่าสร้างภาพแต่จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างภาพมีตั้งเยอะแยะเขาคงไม่เลือกกับการสร้างภาพแค่นี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาสร้างภาพเอ๊ะแล้วไอ้คนที่มันไม่สร้างอ่ะ มันดีกว่าตรงไหนถ้าจะว่าคนสร้างภาพนะนุ่มนิ่ม ค่อนข้างเซนซิทีฟมากเลยนะ กับอารมณ์ที่บอกว่าเวลาที่เราทำดีแล้วบอกว่าเฮ้ยเราสร้างภาพเฮ้ยเขาสร้างภาพเอ้ยอย่าไปว่าเขางั้นสิคุณทำอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นดีกว่าไหมใช่ไหมก็เลยเป็นการขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจขอนแก่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่นุ่มนิ่มจุ๊บจุ๊บ
จ้าว่ายังไงจ๊ะ
ขอเพลงไง
เพลงอะไรคะ
คนไม่สำคัญของพลพลค่ะ
ได้ค่ะสักครู่เดี๋ยวเล่นให้นะ เดี๋ยวเล่นให้ค่ะ
พี่นุ่มนิ่ม วันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
วันนี้มาคนเดียวค่ะ
นึกว่ามาสอง
อ๋อคุณทชาติดภารกิจค่ะ
มอบนาทีพี่นุ่มนิ่ม
มอบให้ใครคะ
มอบให้ทุกเสียงทุกสายแล้วค่ะที่รู้จักกับเบล
อ๋อค่ะ
พี่ชายใหญ่ด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับคนไม่สำคัญของพระพลที่แนะนำเข้ามาแล้วก็หลังไมค์ก็แนะนำเข้ามานะจากหนุ่มภูแมนนะคะหนุ่มโรงแรมภูแมนบอกว่าอยากจะฟังเพลงรักเธอเสมอแล้วก็มอบเป็นพิเศษให้กับสาวบ้านดงกลางด้วยนะคะสำหรับเพลงรักเธอเสมอเอาล่ะงั้นเราไปฟังเพลงนี้กันเลยก็แล้วกัน เป็นเพลงเก่าๆของอัศนีวสันต์นะคะ น่าอิจฉาจังเลย <laughs> สำหรับเพลงนี้โอ้ถ้าเกิดมีใครแบบว่ารักเราเสมอรักเสมอต้นเสมอปลายมันเป็นอะไรที่ยิ่งกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งเนาะ
วัน